สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเรา ก็มีข่าวสารของแน็กชาลีและขุยอันมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เรียกได้ว่าช่วงนี้ก็สนุกสนานกันเป็นพิเศษสำหรับวงการ PK ที่ล่าสุดเมื่อคืนนี้ท่านแม่ทัพขุยอันก็ได้ออกท่องยุทธจักรบ้าง แล้วก็ได้ PK กับสาว sexy girl ที่มีความสามารถทางด้านการเต้นเหล่าลูกทัพก็พร้อมใจกันไปดูสาว sexy girl และที่แน่ๆ หนึ่งในนั้นก็มีพลทหารชาลีก็ไปกับเขาด้วย ระหว่างนั้นขุยอันก็เห็นว่าพลทหารชาลีก็ไปดูด้วย ก็ชี้ให้แฟนคลับดูว่าพลทหารชาลีก็ไป พร้อมกับโชว์หน้าจอให้แฟนๆดูว่า นี่พลทหารชาลีเขาก็ไปดูสาว sexy girl ด้วย แถมยังไปเป็น MVP ให้กับสาว sexy girl อีกต่างหาก เมื่อชาลีเห็นว่าขุยอันรู้แล้วว่าชาลีมาดูสาว sexy girl ก็บอกว่าเพื่อนๆใจคอไม่ดีเลย ขุยอันก็บอกว่าคุณอยากดูสาวเซ็กซี่กว่านี้ไหม ฉันพาคุณไปดูได้นะ ไปไหม ไปหรือไม่ไป ทำไมไม่พูด ทำอะไรอยู่ งานนี้ขุยอันถึงแม้ว่าจะพูดไปยิ้มไป แต่เหล่าลูกทัพก็สัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง และชาลีก็เข้ามาตอบว่า เพื่อนๆของฉันอยากไป แต่ฉันไม่อยากไป ขุยอันเห็นคำตอบของชาลีถึงกับขำหนักมาก บอกว่าโอเคโอเค ฉันรู้ว่าคุณอยากไป และชาลีก็เข้ามาตอบขุยอันอีกว่า ฉันจะปิดตา ระหว่างที่กำลังสอบสวนพลทหารชาลีอยู่นั้น ขุยอันก็ทำหน้างอนได้น่ารักมากๆ จนเหล่าลูกทัพพากันหลงในความน่ารักของขุยอัน บางคนก็บอกว่าอยากจะเป็นพลทหารชาลีจริงๆ อิจฉาไม่ไหว ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่า นับวันขุยอันก็ยิ่งน่ารักขึ้นมากๆ และสดใสร่าเริงมากๆ ต่อมาขุยอันก็พาลูกทัพไปดูสาว sexy girl อีกคน พร้อมกับบอกว่าชาลี you like คุณชอบไหม เหล่าลูกทัพก็พากันแท็กชาลีรัวๆ พร้อมกับบอกว่าพลทหารชาลี รู้หรือเปล่า แม่ทัพขุยอันงอนแล้ว สายตามันหลอกกันไม่ได้ สาวงอนแล้วไปง้อด้วยนะ ทำไมงอนได้น่ารักขนาดนี้นะ ชาลีก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าจะได้หาเรื่องไปง้อไง หลังจากนั้นเหล่าลูกทัพก็พากันแซวชาลีกันสนั่น อาทิเช่น แผนการช่างล้ำลึกจริงๆ ชาลี ชาลีอย่าให้พลาดนะ ถ้าชาลีพลาด บอกเลยว่ามีคนต่อคิวเพียบเลยนะ ขุยอันน่ารักขนาดนี้ นายมันแน่จริงๆ ไม่เคยเห็นผู้หญิงที่ไหน งอนแล้วน่ารักได้ขนาดนี้เลย ไม่เคยเห็นขุยอันแสดงออกอะไรแบบนี้มาก่อน น่ารักมากๆ หลงไม่ไหวจริงๆ ชาลี นายห้ามพลาดนะ ก็เรียกได้ว่าก็เป็นบางช่วงบางตอนของไลฟ์นะคะ ที่สนุกสนานกันมากๆเลยทีเดียว และสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ